คุณเคยสงสัยไหมคะ ทำไมเด็กบางคนโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นใจ เป็นคนเก่ง กล้าคิด กล้าทำ ยืนหยัดทำตามความฝันของตนเองได้ มีความสุขและเป็นที่รักของคนรอบข้าง แต่ทำไมเด็กบางคนโตขึ้นมาแล้วไม่กล้า ไม่มั่นใจ ขี้กลัว คิดเองไม่เป็น ไม่รับผิดชอบ ติดเกม ไม่รักเรียน หยิบโยง เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อหรือแม้กระทั่งก้าวร้าวกับพ่อแม่ ถ้าครอบครัวของคุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ หรือกำลังไม่มีความสุขกับสิ่งเหล่านี้ คุณต้องฟังสิ่งที่เอวาจะพูดในวันนี้ให้จบนะคะ เพราะมันสำคัญมากๆค่ะ ถ้าทำผิดแล้วผิดเลย ถ้าเขาโตเป็นแบบใดแบบหนึ่งไปแล้ว แก้ยากมากค่ะ และคุณไม่สามารถย้อนเวลากลับมาได้ อีกสิบปี อีกยี่สิบปีลูกของเราก็ต้องโตขึ้นอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ แต่เขาจะโตขึ้นแบบไหนอะคะ เขาจะโตขึ้นแบบไหน ขึ้นอยู่กับอะไร เอวาอยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ ถ้าเปรียบเทียบลูกของเราเป็นที่นา ที่นากว้างๆ มีดินดีพร้อม มีแหล่งน้ำพร้อม ที่นาให้ทางเลือกว่าจะปลูกอะไรก็ได้ จะปลูกต้นอะไรก็ได้จะเพาะเมล็ดพันธุ์อะไรก็ได้ ที่นาไม่ปฏิเสธทั้งนั้น เมื่อพ่อแม่ซึ่งเป็นผู้ปลูก ปลูกเมล็ดพันธุ์ลงในที่นา เมื่อรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ยแล้ว ตามธรรมชาติ เมื่อเวลาผ่านไป ต้นไม้เหล่านั้นก็จะงอกออกมา ต้นไม้เหล่านั้นก็จะโตขึ้น และจะให้ดอก ให้ผล ตามเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกลงไป เอิร์ลไนติงเกลนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และผู้บุกเบิกวงการการศึกษาด้านการพัฒนาตัวเอง เล่าเรื่องนี้ไว้ในคลิปเสียง The Strangest Secret แก่นของเรื่องนี้เขาสรุปมาได้หนึ่งประโยคค่ะ นั่นก็คือ ปลูกอะไรก็ได้อย่างนั้น ปลูกข้าวก็ได้ข้าว ปลูกทุเรียนก็ได้ทุเรียน ปลูกไม้หอมก็ได้ไม้หอมแม้กระทั่งเราปลูกผลไม้พิษ เราก็จะได้ผลไม้พิษออกมา เช่นเดียวกัน เรื่องนี้ก็สอนให้พ่อแม่อย่างเรา ตระหนักถึงความสำคัญในการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์เพื่อปลูกลงไปค่ะ เพราะลูกจะไม่ปฏิเสธ ลูกจะไม่โต้แย้ง ลูกจะยอมรับทุกสิ่งที่พ่อแม่ปลูกฝังลงไป รับเข้าไปเป็นความคิดรับเข้าไปเป็นคำพูด รับเข้าไปเป็นพฤติกรรม รับเข้าไปเป็นนิสัย รับเข้าไปทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าสิ่งที่เราปลูกลงไปคือเมล็ดพันธุ์แห่งความรัก ความสุข กำลังใจ ความมั่นใจ ต้นไม้เหล่านั้นก็จะงอกออกมา ในทางตรงกันข้ามค่ะ ถ้าสิ่งที่เราปลูกคือเมล็ดพันธุ์ที่เต็มไปด้วยคำตำหนิ คำวิจารณ์ ถ้อยคำดุด่า คำล้อเลียน คำเปรียบเทียบ ปลูกความรู้สึกขาดแคลน ความรู้สึกด้อย ต้นไม้เหล่านั้นก็จะงอกออกมา ต้นไม้เหล่านั้นก็จะโตขึ้น และจะให้ดอกให้ผลตามแต่สิ่งที่ปลูกลงไป เอวาเชื่อค่ะว่าคุณอยากทำหน้าที่พ่อแม่อย่างดีที่สุด ไม่อยากผิดพลาดเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เพราะว่าเราเป็นมือใหม่ไงคะ เราไม่ได้รู้ทุกเรื่อง และลูกก็ไม่ได้เกิดมากับคู่มือการเลี้ยง ทุกๆอย่าง ทุกๆทักษะบนโลกนี้เนี่ย เราจะเก่งขึ้นได้จากการฝึกฝน แต่ว่าเราเพิ่งเริ่มต้นทำหน้าที่นี้ แค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ลูกคลอดมาเท่านั้นเอง จะเก่งได้ยังไงล่ะคะ ก็อยากบอกว่ามีความโชคดีอยู่ตรงที่เราไม่ได้เป็นมือใหม่แค่คนเดียวค่ะ เพราะสามารถศึกษาหาความรู้ เรียนจากประสบการณ์ที่ผู้อื่นถ่ายทอดมาให้ แล้วนำมาปรับใช้เพื่อทำหน้าที่นี้ให้ดียิ่งขึ้นได้ แล้วเวลาของลูกก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วทุกวัน เราไม่มีเวลามากพอที่จะมาลองผิดลองถูกทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปแล้วมานั่งเสียดายว่าวันนั้นน่าจะทำแบบนั้น วันนั้นไม่น่าทำแบบนั้นเลย ศึกษาจากประสบการณ์ของผู้อื่น แล้วทำให้ถูกต้องให้มากที่สุดตั้งแต่วันนี้เลยดีกว่าค่ะ ขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ที่เป็นคู่มือสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกมีหัวใจแห่งความสุขและความสำเร็จ หนังสือเรื่อง Your Kids Can Have It All ลูกของคุณมีได้ทุกสิ่ง เป็นได้ทุกอย่าง ดั่งใจปรารถนา เป็นหนังสือภาษาไทย เอวาเขียนเองค่ะ คุณจะได้อ่านหลักการข้อแรกที่พ่อแม่ส่วนใหญ่พลาด นำมาซึ่งความไม่เข้าใจกันระหว่างพ่อแม่ลูกอย่างมากมาย คุณจะได้รู้คำคำเดียวที่ลูกต้องการจากพ่อแม่ เพราะเมื่อลูกสะกดคำว่ารัก เขาสะกดได้คำว่าเวลา ในบทที่สองนี้มีสามวิธีสร้างเวลาให้ลูกได้มากที่สุด แม้ว่าชีวิตประจำวันของคุณจะยุ่งมากๆก็ตาม คุณจะได้รู้ว่าเราเคยพลาดตรงไหน ลูกถึงไม่ค่อยอยากเข้าหา ถ้าตอนนี้ลูกต่อต้านมากๆ พูดอะไรก็ไม่ฟัง ในบทที่สิบเอ็ด มีวิธีแก้ปัญหานั้นอยู่ คุณสามารถแก้ได้ทันทีหลังจากอ่านจบ คุณจะได้รู้วิธีสอนลูกให้รักการเรียนรู้ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบทุกวันนี้ คุณจะได้รู้วิธีสอนลูกให้รวยด้วยงานที่รัก คุณจะได้รู้วิธีสอนลูกให้ภูมิใจในตนเอง สอนลูกให้มั่นใจในตนเอง ซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นดัชนีสำคัญของคนที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต และอื่นๆอีกมากมาย บรรยายในคลิปนี้คลิปเดียวก็คงไม่พอ ยี่สิบเอ็ด บทในนี้มาจากการศึกษา มาจากหลักคิดสากล ตกผลึกมาจากหนังสือชั้นนำกว่า ยี่สิบ เล่ม เพื่อส่งเสริมให้ลูกเปล่งประกายได้แบบเฉพาะตัว หนังสือเล่มนี้อยู่ในมือคุณพ่อคุณแม่แล้วกว่า หนึ่งหมื่น ครอบครัว ทุกๆวันเอวาจะได้รับข้อความที่บอกว่าข้อมูลในนี้สร้างความสุขให้กับคนในครอบครัวได้มากเพียงใด มันจะเป็นหนังสือที่คุณสามารถอ่านได้บ่อยๆ ทบทวนได้บ่อยๆ และจะช่วยให้คุณมีความสุขกับการเป็นพ่อแม่ เพื่อดูแลลูกให้เติบโตเป็นคนที่มีความสุขทั้งกายและใจในวันข้างหน้าได้ค่ะ สนใจสั่งหนังสือแคปหน้าจอนี้ แล้วทักมาที่ ไลน์ แอท ครูเอวา หรือทัก inbox ของเพจนี้มาก็ได้ค่ะ พิมพ์บอกทีมงานว่าเล่มฟ้า ลูกของคุณมีได้ทุกสิ่ง เป็นได้ทุกอย่าง ดั่งใจปรารถนา และจุดเริ่มต้นของสิ่งเหล่านั้น อยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ เอวา จิตสุทธิภากร สวัสดีค่ะ